สวัสดีนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับในเกม Star Citizen นะครับ โอเค นี่คือยานมาอีกหนึ่งลำนะครับ ที่ ต้องทำการเพิ่มเข้ามาในช่วง ไอ เอ อี นะครับ มันก็ไม่ใช่ยานใหม่นะ <laughs> ยานใหม่ที่นี่คือ โอเค มันเพิ่งเข้ามาใน patch นี้ แต่ถามว่าตัวยานจริงๆอ่ะไม่ได้ใหม่นะครับ มันเป็นยานที่มีคอนเซปต์นานแล้ว ยานที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ เป็นยานของอ่าบริษัท Argo นะครับ ชื่อว่า SRV เป็นยานอะไรนะครับ อ่ะ ยานของ Argo ทุกลำครับเป็นยาน working ทั้งหมดนะครับ คือยานใช้งานแบบ จิปาถะนะครับ โอเค SRV นะครับ ก็ค่อนข้างเก่าแล้ว มันเป็นยาน Towing นะครับ อ่า ยาน Towing คืออะไร คือยานลาก ลากในที่นี้เหมือนหมายความว่าไง อ่า ถ้า ใครเคยไปท่าเรือหรือว่า อ่า เคยเห็นเจ้าพระยาใช่ไหมเรือขนทรายนะครับ มันก็จะมีต้องมีเรือลากนะครับ เพราะว่ามันหนัก อ่า SRV ก็คือแบบนั้นแหละครับ ก็คือเป็นยานลากยาน ใช้ในกรณีไหน ใช้ในกรณีที่ อ่า ยานพังนะครับ เคลื่อนที่ไม่ได้ คุณต้องการเอายานคุณกลับบ้านอ่ะ เออ ก็ต้องใช้ SRV ลากนะครับ อ่ะถ้านึกภาพไม่ออกอีก ก็เหมือนแบบพวกรถ รถลากรถอ่ะ <laughs> เออใช่ไหมรถ รถขนรถนะครับ เออ แบบนั้นแหละ เพียงแต่ว่า SRV เนี่ย มันไม่จำเป็นจะต้องเอ่อลากยานอย่างเดียวก็ได้นะ มันสามารถลากของก็ได้นะครับ แต่ที่ SRV เป็นพิเศษกว่าคือ ใช่ ความที่ว่ามันลากยานได้ ลากยานได้ก็นั่นก็หมายความว่า Tractor Beam นะครับ ยานมันใช้ Tractor Beam ในการลากก็คือตัวนี้นะครับ ตรงตูดกลมๆนี่ครับ มันมีกำลังสูงมากนะ เพราะว่าขนาดมันเนี่ย พอๆกับคนเลยนะ เห็นปะ แอบ แล้วก็มาขยับได้นะครับ นั้น Tractor Beam เนี่ยมันเป็น Tractor Beam แบบพิเศษ ซึ่งให้กำลังที่สูงมาก สามารถ ลาก อ่า ถ้าตอนนี้ใหญ่สุดก็อย่างเช่น แปดเก้าศูนย์ นะครับ หรือ อ่า ฮูซี มาลากได้สบายเลยลำเดียวนะครับ แต่ว่า เวลาลากเนี่ย มันใช่ว่าเราจะลากแล้วแบบ ใส่เต็มที่ อ่ะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันค่อยๆแบบไปเรื่อยๆนะครับ แต่คือมันมีกำลังมากพอที่จะสามารถ ดึงวัตถุหนักๆพวกนั้นไปด้วยกันได้ โอเค งั้นคุณจะเห็นว่า SRV เนี่ย จะมี Engine นะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างด้านข้างเนี้ยที่คุณเห็นเนี่ย อันนี้คือ Vital Engine นะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมด อ่า ข้างละหกตัวนะครับ สองข้างก็ สิบสอง นะครับ งั้นเครื่องยนต์เยอะให้กำลังขับเคลื่อนที่มากครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเร่งได้เร็วนะครับ แล้วก็มี Ion Engine นะครับ ธรรมดา สี่ตัวนะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบเดียวกันนั่นแหละนะครับ สำหรับด้านหลังนะ สำหรับ อ่า ผลักไปข้างหน้านะครับ แล้วก็มี อาร์ ซี เอส Thruster นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์คล้ายๆแบบเดียวกันหมดนะ ค่อนข้างเยอะ โอเค ตัวยานนะครับ ไม่มีอาวุธ มาเพียวๆเปล่าๆเลยก็อย่างว่าแหละยาน working นะครับ อ่ะปีนไม่ได้เนาะ โอเค ทีนี้สิ่งที่มันเพิ่มมานะครับ จากตัวคอนเซปต์ก็คือ ตัวยานเนี่ยมันมี cargo อ่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเอาสินค้าอะไรก็แบบไปซื้อใส่ก็ได้นะไม่ใช่นะเป็น cargo เหมือนกับว่าเราเอา tractor beam อะมาแบบลากวางลากวางนะครับ มันก็เก็บได้นะครับ อ่าเป็นฟังก์ชันที่เสริมเข้ามานะครับ จากตอนแรกที่มันไม่มีนะครับ จะเก็บอยู่ข้างหลังนี้ ก็น่าจะได้สักสี่ เอส ซี ยู โดยประมาณนะ โอเค เวลาเข้ายานนะครับ มันจะเข้านี้นะครับ มันจะเป็นลิฟต์ใต้ท้องยาน กดกึ๊ก ก็ต้องหลบ ไม่งั้นลิฟต์จะกดหัวคุณตายทันที โอเค เสร็จแล้วคุณก็เดินเข้ามา แล้วก็เก็บลิฟต์ ปึ๊บ โอเค เข้าลิฟต์มาหันไปด้านนี้ cockpit ก็คือห้องนักบินเลย แต่เรายังไม่ไปนะครับ มันสามารถเปิดปิดได้ ยานสามารถอยู่อาศัยได้นะครับ โดยที่ หันไปทางด้านหลังนะ ดูดีๆปุ่มมันมีสองข้างนะครับ ข้างซ้ายคือลิฟต์นะ กดปุ๊บคือไอ้ตรงที่เรายืนเนี่ยจะร่วงไปเลย ส่วนข้างขวาจะเปิด Habitation นะครับ คือที่อยู่อาศัย ปึ๊บ อ่า ก็มี อ่า ตู้น้ำชา เตียงนอนนะครับ เก้าอี้นะครับ เอาไว้ดูโอเปอเรเตอร์ แต่จริงๆผมว่าไอ้ส่วนเนี้ย ควรจะพับไปได้นะ มันจะได้มองแบบข้างหลัง มันจะได้มอง tractor beam ข้างหลังได้อย่างสบายใจหน่อยนะครับ อันนี้แบบมัน มันกะนะครับ <laughs> อ่ะ ห้องส้วม ปลาบ อ่า มีอะไรซ่อนอยู่บ้าง มี sink รีไซเคิลน้ำได้ อันนี้โถส้วม อ่า มีกระดาษชำระซ่อนเลยด้วย แน่นอนครับ คุณสามารถขังคนในห้องน้ำได้นะครับ โอเค อ่ะ อันนี้คือตู้เก็บชุดนะครับ ยังใช้ไม่ได้ อันนี้คือ rack อาวุธปืน ก็วางได้ tractor beam ก็วางได้ เออมาเลทูก็วางได้นะครับ เป็นสล็อตเล็ก เฮ้ วางได้เยอะนะ <laughs> อย่า อย่าใช้งานที่ วางอาวุธได้เยอะจัง โอเค ก็หมดแล้ว ส่วน Habitation นะครับ เล็กๆ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็น component ในตัวนะครับ เปิดได้หมด ปึ๊บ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  มีสองข้าง โอเค อ่ะ ห้องนักบิน เปิด ก็ไม่มีอะไรโล่งๆนะครับ อันนี้ที่วางอะไรไม่รู้ แก้วน้ำชามั้ง วางปืนได้ปะอ่ะ วางไม่ได้ โอเค ก็นั่งเลย โอเค อ่ะ การขับยานจะเป็น Dual Stick นะครับ แต่ไม่ต้องสนใจหรอก เอฟ เอฟ ดี มีแค่สองตัวนะครับ คือด้านบนเท่านั้น นะ นี่ ซ้ายขวา ตรงกลางอันนี้เป็นเรดาร์นะ เป็นแบบ สอง ดี แล้วก็ Control Panel อยู่ทางขวานะครับ กดได้หมด โอเค สตาร์ทเครื่อง ตัวยานมัน นี่ เป็นอย่างนี้ ฝุ่นมาอีก ลอยขึ้นไปเลยกัน โอเค อ่ะ ยานมันจะเป็น ก็คล้ายๆกับ Vulture เนาะ Vulture กลับด้านนะครับ ถ้ามองอย่างนี้ก็เป็น Vulture ถ้ามองอย่างนี้ก็เป็น SRV นะครับ โอเค Engine หมุนได้นะ เพราะเป็น VTOL เห็นไหมเป็นเครื่องยนต์คล้ายๆกันนะ มันสไลด์กลางได้นะ เพื่อหลบ หลบมุม thruster อ่ะ ดังนั้น ถ้ายกของหนักๆอ่ะ จากด้านล่างอ่ะ กำลังเหลือกินเลยแหละนะครับ ลากไปข้างหน้าก็ไม่มีปัญหาอะไร โอเค อาวุธไม่มี อะไรไม่มี ไม่มีอะไรสักอย่างเลย โอเค เพื่อคุณจะใช้ Tractor Beam นะครับ คุณจะต้องกดตัว M หนึ่งครั้ง ปุ๊บ เข้าสู่ Special Mode นะครับ อ่า ใน Tractor Beam Mode เนี่ย ก็จะมีสองหน้าปัดนะครับ อันทางซ้ายคือระยะ อ่า แล้วก็ Flight Plan นะครับ Flight Maneuver ของยานเรา ตอนนี้มันจะไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเห็นนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ดึงวัตถุอะไร ถ้าดึงปุ๊บมันจะมีตัวบอกว่าวัตถุเนี่ย อ่า อยู่มุมเท่าไหร่ของยานอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ แล้วมันจะส่งผลต่อแรงเหวี่ยงนะ เดี๋ยวจะทำให้ดู ทางขวาจะเป็นโฮโลแกรมสามมิติให้เห็นนะครับว่าวัตถุที่เราดึงเนี่ย มันอยู่ตำแหน่งไหนของยานนะครับ เป็นสามมิติที่เราเห็น แล้วก็มีบอกว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะ force ที่เราใช้อยู่เท่าไหร่นะครับ โอเค ทางซ้ายเล็กๆตรงนี้นะ เอ็ม เอส อันนี้คือความเร็วกับ G-Save ของเรา โอเค เข้าสู่โหมดแค่นี้ก็ยิงได้แล้ว เห็นปะลำแสงสีแดง ยิงไปเรื่อยๆ แต่เพื่อให้มันใช้งานได้ดีกว่านั้นนะครับ คุณจำเป็นจะต้องเข้า Remote Turret นะครับ ใช่ครับ Tractor Beam ข้างหลังมันคุมได้นะครับ นี่ Enter Remote Turret กดปุ๊บ อ่ะ เราจะไม่สามารถขับยานได้ แต่ว่าเราจะสามารถหันมุม Tractor Beam เพื่อทำการดึงของ เห็นไหมมุมได้เยอะนะ ก้มเนี่ย เก้าสิบ องศา อ่ะ เปิดเลยทีมก่อน ยกก็ เก้าสิบ นะครับ หันข้าง ก็ เก้าสิบ อ่ะ คือ อ่า ขึ้นลงอ่ะ รวมกัน หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ซ้ายขวารวมกันก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั้นกว้างนะครับ มัน มัน มันกว้างเลยแหละ แต่ว่าคุณเจว่าทางซ้ายเนี่ยเห็นป่ะ มัน center เนี่ย มันจะเพี้ยนไปนะครับ ดังนั้นถ้าถามว่าเราลากยานอ่ะ เราต้องพยายามให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ มันจะดีกว่า แล้วเราก็ยิงลึงไปเลย มีโหมดเดียวนะครับ กด เอฟ สี่ ออก โอเค หมดแล้ว ทีนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลากให้ดู ก็เอารับงานดูอันนึงก็แล้วกัน โอเค ทีนี้คุณจะถามว่า เอส อาร์ วี สามารถลากก้อนหินอุกกาบาตได้ไหม ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นอุกกาบาตที่เป็น object พวกนี้ไม่ได้ แต่ว่า ถ้าเป็นแร่ที่คุณยิงแตกแล้วอ่ะ ได้นะครับ เขายังกันไว้อยู่ โอเค อ่ะ ลาลาก แล้วก็ถ้าเอาแบบง่ายๆผมก็เข้า Tractor Mode นะครับ แล้วก็หันหลัง อ่ะ ใช่ ผมใช้โทบีนะครับ มันเลยหันหลังแล้วเห็นจุดเล็งนะครับ แต่ถ้าไม่ใช้เนี่ย ก็ต้องเล็งเอา อย่างนี้ ปุ๊บ อ่ะ วัตถุหนัก สี่แสนสามหมื่นหกพัน กิโล ยิงจึ๊กเป็นสีแดง เอ๊ะ เป็นสีเขียว นี่มันก็คือติดแล้ว จากนั้น เราก็ลากไป คุณจะเห็นว่าทางซ้ายนะครับ ที่เป็นกลมๆเห็นว่ากลมๆเขียวๆกำลังขยับนะครับ มันคือตำแหน่งของวัตถุนะครับ ที่ต่อ มันยังไงดี เรียกว่าเป็น center gravity นะครับ มันพยายามไกด์เราว่าให้เฮ้ย เราขยับไปทางซ้ายนะครับ วัตถุ วัตถุจะกลับมาอยู่ตรงกลางได้ แต่นี้พอเราเร่งยานไปแล้วเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้ขยับยานนะครับ เร่งทิ้งไว้ ยานมันเลี้ยวเอง วัตถุมันไม่ได้อยู่เฉยๆนะ มันขยับตาม แรงเหวี่ยง งั้นถ้าเราเลี้ยวอ่ะ ยิ่งเลี้ยวมันก็ยิ่งแรงเหวี่ยงก็ยิ่งเยอะนะครับ มันก็ต้อง ค่อยๆนะครับ ทำแบบทันทีทันใดไม่ได้ เพราะมันจะลากยานเราไปด้วยนะ ตราบใดที่เรายังดึงมันอยู่ โอเค อ่ะ ถามว่าถ้าเราเร่งกว่านี้ล่ะ ได้ ไม่มีปัญหา เร่งอ่ะเร่งได้นะครับ แต่ว่าตอนหยุดอาจจะมีปัญหา อ่ะ ผมจะลองผ่อนนะครับ ลดคันเร่งจอยสติ๊กลง ระวังวัตถุสไตร์นะครับ คือหยุดกระแทก หยุดแบบทันทีอ่ะ มันชนนะครับ ทันทีทันใดเลย นั้นต้องค่อยๆผ่อนความเร็วลง โอเค ไม่ใช่เครื่องบินละ เราค่อยผ่อน แล้ววัตถุ วัตถุเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอเราผ่อน งั้น เล่นโทริงอ่ะ มันก็ไม่ง่ายนะ <laughs> เพราะว่าถ้าเรา คุมความเร็วยานไม่ดีอ่ะ มันวัตถุมันจะชนยานเราแทนนะ เพราะมันไหลไปเรื่อยๆนะครับ โอเค พอถึงตรงนี้ทุกคนจะถามนะครับว่า เอ้ย อย่างเงี้ยเราเอา เอส อาร์ วี สองลำช่วยกันลากได้ไหม เป็น Multi Towing ทำได้นะครับ ก็ยิ่งช่วยกันลากก็น่ายิ่งแบบลากวัตถุใหญ่ๆหนักๆได้มากขึ้นนะเนาะ โอเค อันนี้อ่ะ พยายามลองหยุดนะ ระวังเร่งนะครับ ถ้ามันเข้ามาใกล้ก็สไตร์ยานเรามันเละทันที โอเค น่าจะอยู่ได้ละ มันไม่เร็วมากละ ปึ๊บ โอเค อ่ะ คำถามถัดมา ในเมื่อมันลากยานได้ หมายความว่าคุณต้องลากระหว่างจำได้ ถูกต้องไหม คำตอบคือถูกต้องครับ ทำได้ เช่น จำไปโง่ๆสักที่หนึ่งก็แล้วกัน ตรงไปที่ Crusader เซลลินก็แล้วกัน แล้วก็ไป เห็นไหม ไปด้วยกัน แต่สีจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลืองนะครับ ก็คือมัน มันเริ่ม อ่า นอกระยะ operate ถ้าเป็นสีแดงคือนอก operate เลย ถ้าสีเขียวคือยังอยู่ใน operate นะครับ อ่า อย่างเงี้ย ก็จำมาด้วยกัน แวบ อ่า วัตถุหาย สงสัยเพราะเป็นของ mission มันก็เลยหาย แต่จริงคือมันลาก ลากมาด้วยกันได้นะครับ โอเค ก็จบไปกับคลิป SRV นะครับ ยาน Touring ของเรานะครับ มีหน้าที่เป็นรถลากนะครับ หลักๆเลย อ่า ถามว่าตอนนี้มันได้ใช้ไหม มัน มันนับเป็น light salvage นะ ก็คือใช้แค่ลากเงี้ยไปมาเฉย แต่ถามว่า อนาคตอ่ะ มันจะได้ใช้มากกว่านี้ไหม ก็คงได้ใช้แหละ เวลาเรา อ่า ตัวเกมเนี่ยมันมีระบบการสร้างใช่ไหม แต่มันยังไม่มีมานะครับ พอมันมีระบบสร้างเนี่ย มันก็ต้องใช้ของพวกนี้ในการลากของไปมานะครับ อ่า ตอนนี้ยานเราระเบิด ระเบิดกันทิ้งแบบสมันมันมือใช่ไหม ไม่เป็นไร แต่อนาคตเนี่ย มัน มันระเบิดบ่อยๆ มันไม่ ไม่เริ่มไม่ดีแล้วนะครับ ตอนนี้ค่าซ่อมยานก็เริ่มแพงแล้วนะครับ โอเค งั้นคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ เอาไว้เจอคลิปหน้านะครับ